สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับวันนี้พามาดู Void Acoustics ติดตั้งอีกที่หนึ่งที่ Studio Kanthicha Entertainment นะครับ จะเป็นไงตามมาชมเลยครับผม สำหรับ Studio แห่งนี้นะครับก็เราเลือกใช้คู่ยอดนิยมเป็นรุ่น Airten นะครับจับคู่กับ Venu สองหนึ่งห้า ตัว Power Amp นะครับเราเลือกใช้ Bias Q ห้า นะครับในการขับเสียงต่างๆ ส่วนภาคเครื่องดนตรีนะครับ control ผ่าน SQ5 นะครับแล้วก็มีการ plug-in ผ่าน Stage Box ดี เอ็กซ์ หนึ่งหกแปด นะครับซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับน่าจะตอบโจทย์การใช้งานทั้งหมดสำหรับ Studio แห่งนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ ยุ้ย Kanthicha Chimsiri ค่ะ และที่ยุ้ยนั่งอยู่นี้นะคะก็คือ Kanthicha Entertainment ที่เขาใหญ่ค่ะ ยุ้ยชอบงานศิลปะนะคะ เวลาที่ยุ้ยมองแล้วก็ยุ้ยอยู่ในห้องศิลปะทำให้ยุ้ยสดชื่นและยุ้ยผ่อนคลาย มีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเลยค่ะ ยุ้ยชอบดีไซน์ค่ะ เพราะว่ายุ้ยต้องการให้ห้องยุ้ยเนี่ยดูแล้วแบบเป็น modern นิดนึงไม่ดูล้าสมัยนะคะ แล้วก็ดูมีอะไรที่แบบว่าไม่เยอะไปไม่น้อยไปเรียบหรูแต่ดูแพง ซึ่งดีไซน์ของ Void นะคะ มันก็ออกแบบได้ดูสะดุดตาค่ะ เวลาเข้ามาในห้องก็รู้สึกว่าลำโพงยุ้ยจะเด่น เพราะว่าลำโพงยุ้ยเป็นสีแดงที่สำคัญนะคะ ชอบคุณภาพของเสียงค่ะ ประกอบกับว่ายุ้ยเล่นดีเจด้วย ยุ้ยก็จะต้องฝึกซ้อมต่อเพลงดีเจในห้องยุ้ย ซึ่งอีกห้องนึงเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าลำโพงอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ มันจะคุณภาพก็จะต่ำลงนิดนึง ไปลองไปเล่นไป mix เพลงดูพอมาห้องนี้นะคะ รู้สึกชอบมากที่สุด เพราะว่าเสียงของ Void นะคะ มันทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุก แล้วก็เสียงเพราะต่อเพลงได้สนุกดีค่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็มีผลงานเพลงนะคะ ในอัลบั้ม Red Rose แล้วก็ยุ้ยทำงานคอนเสิร์ตในปีเนี้ยสามครั้งนะคะ Heart to Heart Season สาม Season สี่ และ Season ห้า ที่พระรามเก้าค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ไปร่วมสนุกกับงานคอนเสิร์ตยุ้ยค่ะ